สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองไปสุขุมสุขคนครับผมนะฮะลังครับผมนะฮะหรือว่าเซียนหรั่งครับ เชิญชวนครับผมพ่อแม่พี่น้องครับผมนะฮะ เขาสวนกวางเอ็นดูโร่ V3 ครับผมนี่ฮะโอ้ยใช้คำว่ามาหอดงานที่ 3 แล้วนะครับผมงานที่ 1 งานที่ 2 หลายๆคนก็อาจจะเคยไปแล้วรอบนี้งานที่ 3 ครับผมนะฮะวันที่ 19 ตุลาคมนี้นะครับใช้คำว่าใกล้ที่ฮอดแล้วผู้ใดสนใจก็เฝ้าสมัครเข้ามานะครับผมตามเพจเลยครับ ก็ตอนนี้มีเท่าไหร่นะครับอีก216 เบอร์
แมนแมน
216 เบอร์แล้วนะครับผมที่สมัครเข้ามานะครับผมแล้วก็ไฮไลท์ของเฮาครับที่สำคัญก็คือบอกาดครับผมนะครับผู้ใดอยากมาลองใส่คำว่าเป็นเนิ่นใบขับขี่ของชาวเอ็นดูโรนะครับผมบอกาดนะครับ 19 ตุลานี้ต้องมาครับผมแล้วก็รายได้ที่เฮาได้สำหรับการ สมัครนะครับผมก็คือที่ เป็นทุนการศึกษาครับให้ น้องๆนักเรียนอยู่โรงเรียนโนนสมบูรณ์ครับผมแล้วก็ร่วมสมทบทุนทำประตูของวัด อย่างสักอย่างผมก็จำชื่อว่าได้แต่ว่าอยู่ในแถวนั่นแหละครับผมนะฮะเดี๋ยวเจอกันครับ 19 ตุลาครับ